มาแค่นี้
ดีใจครับที่ได้มีส่วนร่วมในการ สมทบในการจะดึงภาคประชาชนและก็ภาคสังคมต่างๆเนี่ยมาร่วมกันจัดตั้งโรงพยาบาลสนามที่ตำบลบ่อทองครับที่มหาวิทยาลัยนะครับ ราชมงคลนะครับธัญบุรีเขตบ่อทองเนี่ยที่จะต้องน่าจะเปิดเร็วๆนี้ครับเพื่อแบ่งเบาภาระของรัฐ ดังนั้นเราก็รวบรวมทรัพยากรต่างๆมาเป็นเงินปัจจัยตอนนี้ผมในฐานะของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับสังกัดพรรคภูมิใจไทยร่วมกับ เอส ซี จี ร่วมกับพ่อค้าขาบดีสมาคมต่างๆนะครับเพื่อจะมาสนับสนุนให้กันทางกับวงการแพทย์ที่นำโดยท่าน สมคิดผอ.ที่โรงพยาบาลกบินทร์บุรี ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับท่านนายอำเภอเกรียงศักดิ์แม้นศรีครับทุกคนดีใจครับ ที่ได้มีส่วนร่วมเป็นหนึ่งอันเดียวกันยามทุกข์ ครับสสก็จะต้องลงมาเพื่อปฏิบัติหน้าที่ให้เต็มที่ คืออย่างน้อยที่สุดเป็นกำลังส่วนหนึ่ง นะครับให้เห็นว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน ก็ขอให้ พ่อแม่พี่น้อง ปฏิบัติตามกฎของ ภาวะวิกฤตนี้คือหนึ่งสวมหน้ากาก ใส่เฟสชิลด์ สอง distancing สักเมตรหนึ่งอย่างน้อยเมตรครึ่งนะครับอันที่สามล้างมือ แล้วผมเองนะครับตลอดเวลานี้ก็ต้องพกแอลกอฮอล์ใช้ตลอดผมเชื่อว่าถ้าปฏิบัติตามนี้แล้ว ลดละเลิกการที่รวมตัวกันจำนวนมากเนี่ยผมว่าปฏิบัติตามนี้แล้วเนี่ยเป็นหัวใจเลยครับที่ทำให้ภาวะโควิดจำนวนประชากรที่ติด หรือตายลดลงเรื่อยๆ ผมก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ คุ้มครองดูแล พ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ให้ปลอดภัยจากโรคโควิดครับ